สวัสดีครับจากสถานีรถไฟเมือง Montreux นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางนะครับไป รถไฟสาย Golden Pass นะครับก็จะมาขึ้นที่สถานีนี้เป็นสถานีต้นทางนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณสถานีรถไฟนะครับเราก็ขึ้นมา ทางชั้นที่เป็น ลักษณะ อุโมงค์นะครับแล้วก็หาที่ขายตั๋วนะครับ จะเป็นของ MOB นะครับ เดินมาสุดทางนะครับตรงของอุโมงค์นะครับ ที่ผมพูดถึงอุโมงค์ก็คือหมายถึงช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องว่างระหว่างชานชาลานะครับ แล้วก็ทางสุดทางเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปช้าๆนะครับ สุดทางนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ขายตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่ได้ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ได้ซื้อมาจากSwiss Pass นะครับก็มาซื้อได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ตู้ของ MOB นะครับ เราก็มาซื้อตั๋วได้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางของ Golden Pass หรือว่าจะเดินทาง ข้าม ไปชายแดนฝรั่งเศสก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ Golden Pass ข้ามไปนะครับ อันนี้เป็นทะเลสาบเลมงนะครับ Lac เลมงนะครับ Sans Frontières นะครับก็คือว่าจะข้ามไปฝรั่งเศสได้นะครับ อันนี้ เราอยู่ Montreux นะครับถ้าจะเดินทางโดยเรือก็คือจะเป็นข้ามไปตรงนี้เป็นฝั่งฝรั่งเศสทั้งหมดนะครับแล้วก็นี้เป็นฝั่ง ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่าตั๋วที่เราจะมาดูกันก็ จะเป็นตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ขายตั๋วนะครับแล้วก็จะมีเวลาบอกรถ รางนะครับ ก็จะเป็น โบรชัวร์ต่างๆมี Wi-Fi ให้เล่นฟรีนะครับ ก็มาดูที่ขายตั๋วตรงนี้นะครับสังเกตสัญลักษณ์นะครับ MOB นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับออกมาถามท่านเจ้าหน้าที่ได้ว่าจะเดินทางยังไงราคาเท่าไหร่แล้วก็เราจะไปไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ชานชาลานะครับสำหรับ รถไฟสาย Golden Pass นะครับพอเรามีตั๋วแล้วนะครับ ก็เราจะขึ้นไปดู ตรงไหน สำหรับที่เป็นทางขึ้นรถไฟนะครับ ก็ออกมาจากที่ขายตั๋วนะครับผมดูชานชาลาแล้วเป็นชานชาลาที่5นะครับ ถ้าเดินทางก็เช็คกันอีกทีนะครับว่าจะเดินทางที่ไหนบางรถไฟบางขบวนนะครับจะเป็น Belle Époque นะครับจะเป็นรถไฟเหมือนสมัยโบราณนะครับ ลักษณะสวยแบบนี้นะครับ ขึ้นชานชาลาที่ 5 นะครับ ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็มาดู อันนี้เป็นนะครับ เส้นทางของเดินทางรถไฟนะครับ แกรนทัวร์นะครับ ก็จะเริ่มต้นทางที่ เมือง Montreux นะครับ ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เมืองที่สวยๆก็มีสตาร์ทนะครับ ผ่านเส้นทางไปลงที่ ลูเซิร์นนะครับ เราจะไปสุดทางได้เลยแล้วแต่นะครับ ก็เผื่อเวลาดีๆ เช็คระยะเวลา เส้นทางของรถไฟดีๆนะครับ อันนี้เป็นรถไฟตัวนี้นะครับ MOB นะครับ กับลายองุ่นสีทองนะครับ ในช่วงของฤดูใบไม้ ร่วงนะครับ ผมจะพาขึ้นไปดูบนชานชาลานะครับ นี่เห็นหมายเลขชานชาลาที่ 5 นะครับ ก็ขึ้นไปเลยนะครับ เดินทางขึ้น บันไดเลื่อนไปเลย แล้วก็ข้างบนนะครับ หลังคาของ สถานีรถไฟนะครับ ก็จะเป็นเขียนไว้ว่า Golden Pass นะครับ ผ่านเมืองอะไรบ้าง เริ่มต้นที่เมือง Montreux นะครับ ไปชาโตเด็กซ์นะครับ สตาร์ทนะครับ ผ่านไปถึงลูแซนนะครับ ก็อันนี้เป็นชานชาลาที่ 5 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชานชาลาที่ 3 อันนี้เป็นรถไฟธรรมดานะครับ ที่จะออกเดินทางไปทางที่เมืองบริกนะครับ รถไฟออกแล้วนะครับ นิ่มมากเลยนะครับ SBB CFF FFS นะครับ เป็น ตัวย่อของรถไฟนะครับ เป็นภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาอิตาเลียนนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใช้ 4 ภาษานะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบทั่วๆไปของ เมือง Montreux นะครับ ทุกคนก็มารอกันที่ชานชาลาที่ 5 นะครับ รถไฟจะออกประมาณ 50 นาทีนะครับ ก็มารอตรง นี้นะครับ ขณะนี้เป็นเวลาเดี๋ยวผมดูเวลาก่อน 12:44 นาทีนะครับ ก็คือเที่ยง 44 นาทีนั่นเอง ก็อันนี้เป็น บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ รอรถไฟเข้าชานชาลานะครับ ตรงข้างๆ นะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นรถไฟ sister นะครับ ผมซูมไปให้ดู Swisser Railway นะครับของญี่ปุ่นกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นันไกนะครับ Electric Highway นะครับ เป็น partner กันนะครับกับของที่นี่นะครับรถไฟน้องสาวนะครับ ก็ เรามาดูสัญลักษณ์นะครับถ้ามีกระเป๋าใบใหญ่มาเราจะไปเที่ยวก่อนเผื่อพักที่เมือง Montreux นะครับ ก็ สามารถฝากกระเป๋าได้ตรงนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์ MOB นะครับคือสัญลักษณ์รถไฟ Golden Pass นะครับแล้วก็กระเป๋ามาฝากไว้ตรงนี้ได้ ตามความจุนะครับถ้าใบใหญ่หน่อยอย่างนี้นะครับ ช่องเก็บได้ใหญ่พอสมควรเผื่อเดินทางระหว่างประเทศนะครับค่ากระเป๋าก็จะอยู่ที่9ฟรังนะครับ ใส่ได้เฉพาะเหรียญนะครับแล้วก็เอากุญแจเก็บเอาไว้ แล้วก็ส่วนอันนี้ใบเล็กลงมาหน่อยก็6ฟรังนะครับ อันนี้ตู้ใบใหญ่ก็9ฟรังมาแล้วนะครับรถไฟ Golden Pass นะครับ เข้าสู่ชานชาลาเรียบร้อยแล้ว ดูตั๋วให้ดีนะครับว่าตั๋วของเราเป็นชั้น1หรือชั้น2นะครับ ก็จะได้ขึ้นให้ถูกนะครับชั้น1ก็จะใหญ่กว่านั่งสะดวกสบายกว่านะครับ เพิ่งมาถึงชานชาลานะครับแล้วก็เดี๋ยว อีก4นาทีรถไฟก็จะออกแล้วนะครับ แต่เหมือนฝนจะตกมารถไฟเปียกมานะครับหรือว่าหิมะจะลงหรือเปล่าข้างบนไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นชั้น2นะครับ ดูป้ายชัดๆว่าเป็น Golden Pass แน่หรือเปล่า นี่นะครับเป็น Golden Pass แน่ๆนะครับ ระยะ <laughs> รถไฟห่างจากชานชาลาพอสมควรระวังตกรูนะครับ ต้องระวังตกรูให้ดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เวลาบอกออกที่จะออกนะครับอีก3-4 นาทีนะครับ นี่เป็นชั้น2นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์สกีมาด้วยก็จะมาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ บรรยากาศทั่วไปนี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็เขาจะบอกว่าสถานีไหนบ้างที่เขาจะจอดกันไปบ้าง ถ้าจะ ลงก็ให้กด เปิดประตูนะครับ เพราะบางทีอากาศหนาว นี่นะครับเป็นห้องโดยสารนะครับ ก็เลือกวิวได้ว่าเห็นเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ดูวิวได้ อันนี้เป็นชานชาลาฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เบาะสะอาดสะอ้านนะครับ สีน้ำเงินนะครับ รถไฟแต่ละขบวนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็เป็นรถไฟแบบเก่า ที่เรียกว่ารถไฟคลาสสิกนะครับ Belle Époque นะครับ ก็รถไฟ มาดูกันนี่เป็นที่ทิ้งขยะนะครับ บนรถ แล้วก็เราสามารถเปิดพับโต๊ะขึ้นมาได้ มีพื้นที่ในการ เขียนหนังสือวางกระเป๋าวางโทรศัพท์นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่าง ชาร์จแบตมือถือนะครับ ชาร์จให้เรียบร้อยจะได้ ถ่ายรูปได้ระหว่างวิว ข้างๆทางสวยๆนะครับ เรามาดูฝั่งตรงข้ามกันนะครับ หมอนรถไฟยังเป็น ไม้อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไปเขาจะบอกว่า มีแผนที่นะครับ เหมือนกับว่าถ้าจะขึ้นไปเล่นสกีนะครับ ตรงไหนอากาศเปิด ตรงไหนอากาศปิด สถานีไหนเปิด สถานีไหนปิด บางทีบางวันมีพายุหิมะนะครับ เราฝนตก อากาศข้างบน กับข้างล่างจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องคอย ตรวจสอบดูก่อน อุณหภูมิเท่าไหร่บ้าง สีแดงนะครับ แสดงว่าปิดนะครับ เราจะขึ้นไปสถานีไหนก็จะมีป้ายบอกให้ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว อีก1นาทีรถไฟก็จะออกจาก ท่าแล้วนะครับ ที่เมือง Montreux นะครับ ช่วงนี้จะมี ช่วงคริสต์มาสนะครับ จะมีตลาดคริสต์มาสที่มีชื่อเสียงนะครับ ตอนผมเดินผ่านหน้าสถานีรถไฟ ก็ เห็นเขาเริ่มจัดกันแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่หนาวจัด แล้วก็ยังไม่ถึงเดือนธันวาเดือนคริสต์มาสนะครับ ใบไม้ยังเป็นสี ส้มๆเหลืองๆอยู่นะครับ เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็จะมีป้ายโฆษณาติดตามรางทางรถไฟนะครับ เป็นรถไฟสายที่สวยแล้วก็มั่นใจว่าทุกคนจะประทับใจนะครับ Golden Pass ขึ้นไม่ยากเลยนะครับ จากสถานีรถไฟ Montreux นะครับ ก็จะมีรถไฟเข้าออกตลอดเวลานะครับ ไปทางฝั่งที่สวิส ที่พูดภาษาเยอรมัน แล้วก็ไปทางฝั่งสวิสที่พูดฝรั่งเศสนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับ เข้าได้ ดูบรรยากาศทั่วๆไปทำห้องโดยสารนะครับ ที่สวิสเวลาขึ้นรถไฟไม่ตรวจ พาสโควิดนะครับ ไม่ตรวจ certificate ของโควิดนะครับ ขึ้นได้มีปัญหานะครับ แต่ว่า ต้อง ใส่หน้ากากให้เรียบร้อย แล้วก็ ต้องเว้นระยะห่างให้ดีนะครับ พยายามล้างมือด้วยเจลให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์แผ่น ดินถล่มนะครับ ช่วง ระหว่างเมืองโลซานกับเมืองเจนีวานะครับ ก็ทำให้ รถไฟ ขาดการ เหมือนกับว่าไม่ สามารถเดินทางได้นะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ที่สวิสก็จะเดินทางโดยรถไฟนะครับ นี่ก็เวลา 50 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวรถไฟก็จะออกกัน เราจะได้เห็น วิวสวยๆจาก ทาง Montreux มุมสูงนะครับ วันนี้ท้องฟ้ามีหมอกเยอะนะครับ อากาศประมาณ 7 องศานะครับ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ตอนนี้นายตรวจก็เริ่ม ปิดประตูแล้วนะครับ รถไฟก็เคลื่อนที่ออกมาแล้วนะครับ วันนี้จุดหมายปลายทางผมจะไปเมืองชาโตเด็กซ์นะครับ จะไม่ได้นั่งสุดสายนะครับ จะไปแค่นิดหนึ่งนะครับ ไปเดิน ดูเมืองแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาที่เมือง Montreux เหมือนเดิมนะครับ ก็มีพนักงานนะครับ จากเมือง Montreux ไปก็จะขึ้น สถานี หมายถึงว่าจะขึ้น ที่สูงนะครับ ขึ้นเหมือนลักษณะขึ้นภูเขานะครับ เพราะว่าเส้นนี้จะเป็น ภูเขาทั้งเส้น เดี๋ยวเราจะได้เห็นวิวทะเลสาบนะครับ รถไฟเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นิ่มมากเงียบมากนะครับ เข้าอุโมงค์นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงถูกใจกันนะครับสำหรับ รีวิวของสถานีรถไฟเมือง Montreux นะครับ การซื้อตั๋วว่า เราจะต้องซื้อตั๋วตรงไหน บางทีดูให้ดีนะครับ เผื่อ เราสามารถใช้ Swiss Pass ได้ ก็จะได้ประหยัดลงไปอีก หรือว่าซื้อตั๋วทางอินเทอร์เน็ตก็สะดวกสบายนะครับ สามารถ ชาร์จตั๋วได้ผ่าน ทาง แอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นตั๋วเป็น QR code นะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นภูเขาฝรั่งเศสอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็เป็นวิวสูง ความประทับใจ ตอนแรกของการขึ้นรถไฟ Golden Pass นะครับ มีไร่องุ่นสีทองนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ผ่านชุมชนเมืองของเมือง Montreux นะครับ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ หูจะเริ่มอู้อื้อๆเล็กน้อยนะครับ
Elle est restée dans la veste.
ผมขอจบ รีวิวสถานีรถไฟเมือง Montreux แล้วก็การขึ้นรถไฟ Golden Pass ไว้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ